สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รายการที่เราจะมาแชร์ประสบการณ์การเสียตังค์ของเราที่จ่ายน้อย
แต่ได้มากครับผม
สำหรับ อี พี นี้เราขอนำเสนอ
GoPro สิบ ครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วในการซื้อ GoPro สิบ เราจะซื้อในราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แล้วมันก็จะแถมอุปกรณ์พื้นฐานมาให้ตามภาพนี้เลยนะครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เราสองคนไปที่งาน Commart ที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนา รอบนี้จัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สาม เมษายนนะคะ ที่ซุ้มของ Banana it เนี่ย เอ่อ เราก็ไปเจอเข้ากับ GoPro ค่ะ แล้วพนักงานขายเนี่ยก็แนะนำ Outdoor Edition นะ Outdoor Edition กล่องแบบนี้เลยนะคะ ให้เรานะคะ เขาบอกว่ามันเป็นชุดที่เหมาะกับการถ่ายภาพกลางแจ้ง ซึ่งในกล่อง GoPro สิบ Black Outdoor Edition แบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเซตกล้อง GoPro พื้นฐานตามภาพนี้เลยค่ะ
นอกจากนี้ในกล่องของ GoPro สิบ Black Outdoor Edition เนี้ยครับ มันจะมีของแถมที่เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือหมวก แล้วก็กระเป๋ากันน้ำ แล้วก็เข็มทิศ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงมันก็ไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆได้ดู คือจริงๆแล้วอ่ะในกล่องเนี้ยเราจะใส่ มันจะมีชุดพื้นฐานของชุดพื้นฐานของ GoPro มาอยู่แล้ว ในเป็นชุดแรกที่ผมได้พูดให้ฟัง แต่ตอนเนี้ยเราจะมาเปิดให้ดูกันว่า สามสิ่งที่ผมพูดมามันมีมันมีอะไรบ้าง เนี่ยครับ ก็จะเป็น นี่เลยเข็มทิศ อ่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า ส่วนในนี้ด้านในก็น่าจะเป็นหมวก นี่คือเปิดสดๆเลยนะ เพราะว่าผมก็ นี่น่าจะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่หมวก นี่ก็เป็นหมวก
อ๋อ
ลองมาดูกันนะครับ
หมวกทรงบักเก็ต
เป็นหมวก บักเก็ต น่าจะเอาไว้ใส่ เออ ก็ได้นะ อืม แต่ก็มันก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ สำหรับคนที่ใช้ GoPro หรอก แต่ว่ามันก็เป็นของแถมที่เพิ่มปริมาณขึ้นมา
แต่ว่าการซื้อของในงาน Commart เนี่ย มันย่อมที่จะมีความพิเศษกว่าการซื้อหน้าร้านตามปกติอยู่แล้วนะคะ ในวันนั้นเนี่ยพนักงานขายบอกกับเราว่า ถ้าลูกค้าตัดสินใจซื้อในงานเนี่ย เขาจะแถมชุด Adventure Kit ชุดนี้นะคะ ให้เราเพิ่มอีกหนึ่งชุดค่ะ
โดยชุด Adventure Kit เนี้ยนะครับ มันจะประกอบไปด้วยด้ามจับลอยน้ำ แล้วก็สายรัดศีรษะ แล้วก็ตัวหนีบกับสายรัดศีรษะอีกที รวมถึงกระเป๋าด้วยนะครับ
ชุด Adventure Kit นี้นะคะ ถ้าเราซื้อแยกนะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า เพราะว่าเซตเนี้ยผมได้มาตั้งแต่เมื่อวานก็ยังไม่ได้แกะเลย เพื่อที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูพร้อมกันว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นมาเป็นแบบกระเป๋าแบบนี้
กระเป๋าอเนกประสงค์สีดำ
กระเป๋าอเนกประสงค์ของ GoPro สีดำ เดี๋ยวเราจะมาเปิดซิปดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับ เปิดพร้อมกันเลย ก็ตามที่พูดนะครับ มันมีนี่เลย ด้ามจับลอยน้ำ อืม แล้วก็ตัวหนีบ ตัวหนีบนะครับผม เอาไว้ยึดกล้อง GoPro กับด้ามจับลอยน้ำ แล้วก็น่าจะนี่ก็คือสายรัดศีรษะ ในสายรัดศีรษะผมจะแกะให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันเป็นยังไง สำหรับคนที่มือใหม่ที่เพิ่งจะซื้อ GoPro แบบผมนะครับ จะได้มาดูกันว่า มันใช้ยังไงด้วย แล้วก็มันมีรูปร่างยังไง เพราะด้วยเซตเนี้ย คือคนที่เล่น GoPro ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าซื้อ GoPro มามันไม่จบแค่กล้อง มันจะต้องมี accessory เพิ่มเติมนะฮะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เรามาลองสวมศีรษะกันเลย นี่ก็จะมีตา GoPro อยู่ด้านหลัง นี่นะฮะ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นนี่ที่เสียบกล้อง ซึ่งสายเนี้ยก็ต้องมีการ อุ้ย ก็ ก็เป็น
โอ้ย ชับอยู่นะ
ยางยืดนะฮะ เออ มันก็ ผมว่าได้อะนะ
อ่ะ
เอาไว้ใช้เวลาเดินอะ เวลาที่เรา ที่เราอยากจะเดินถ่ายหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ไม่ ไม่ค่อยได้เห็นหรอกว่า คน คนไทยเราอาจจะ จะใช้อุปกรณ์นี้ในการเดินถ่าย ในเมืองนะ น่าจะ แต่ว่าถ้าน่าจะใช้ก็คงจะเป็นในป่า ผมว่าโอเคอ่ะ มันก็ช่วยในการถ่ายทำวิดีโอได้หลายอย่าง นี่ก็ลงน้ำ ก็ถ้าเกิดเราลงไปในน้ำแล้วก็ด้ามเนี้ย ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ ผมไม่รู้นะ นี่ในความคิดของผมก็คือถ้า GoPro หลุดจากมือเราในน้ำ ด้ามจับตรงเนี้ยมันจะ มันจะลอย ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีด้ามจับเนี้ย GoPro เราอาจจะจมน้ำก็ได้ ซึ่งก็มีประโยชน์ ก็คุ้มค่านะครับสำหรับ การที่เราไม่ต้องซื้อแยกเพิ่มอีก พันแปดร้อย แต่เราได้ราคาที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ด้วยอุปกรณ์เพิ่มเท่านี้
สรุปว่าจากร้าน GoPro เนี่ย เราจ่ายเงินไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ ได้ของตามนี้เลย
แต่ทั้งหมดนี้แล้วเรายังขาดอยู่สิ่งหนึ่งครับ ที่ยังให้เรายังถ่ายทำไม่ได้ ซึ่งนั่นก็คือ เอส ดี card ครับผม
สรุปวันนั้นนะคะ เราก็ไปเดินหาซื้อ เอส ดี card ในงานนั่นแหละค่ะ เราได้เป็นอันนี้มาค่ะ เป็น SanDisk Extreme หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะคะ ราคา สามร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อ GoPro มาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมาแชร์ราคาแล้วก็ของแถมที่ได้มาได้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปเลยนะครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย